เรามาร่วมกันสู้ให้สุดหยุดการโกง
กลุ่มงานป้องกันการทุจริตสำนักงานป.ป.ช.ประจำจังหวัดชลบุรี ได้จัดกิจกรรมลงพื้นที่เฝ้าระวังเชิงรุก เพื่อติดตามผลการเฝ้าระวังและป้องปรามการทุจริตในพื้นที่ ภายใต้โครงการป้องปรามและลดคดีทุจริตประจำปีงบประมาณ 2568 ซึ่งสำนักงานป.ปช.จัดให้มีโครงการนี้ขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อส่งเสริมการมีส่วนร่วมของภาคประชาชน และบูรณาการการทำงานร่วมกันในการเฝ้าระวังติดตาม ลงพื้นที่เพื่อป้องปราม รวมถึงการให้ข้อคิดเห็นและข้อเสนอแนะในการป้องกันปัญหาการทุจริต การดำเนินงานที่ผ่านมากลุ่มงานป้องกันการทุจริตสำนักงานป.ปช.ประจำจังหวัดชลบุรี ได้บูรณาการร่วมกับชมรมสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริตจังหวัดชลบุรีในหลากหลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นโครงการอาหารกลางวันนักเรียน อาหารเสริมนมโรงเรียน และโครงการขุดลอกแหล่งน้ำ รวมไปถึงการเฝ้าระวังปัญหาการทุจริตเกี่ยวกับโครงการก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐาน อาทิถนน เป็นต้น สำหรับพื้นที่เป้าหมายของการลงพื้นที่ในครั้งนี้ ได้แก่โครงการก่อสร้างสะพานลอยน้ำส่งเสริมการท่องเที่ยวเกาะลอย อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี ที่ใช้งบประมาณรวมทั้งสิ้นกว่า 240 ล้านบาท ซึ่งเป็นโครงการสำคัญที่อยู่ภายใต้การติดตามเฝ้าระวังเชิงรุก ที่ได้รับการคัดเลือกร่วมกันจากเครือข่ายภาคประชาชนชมรมสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริตจังหวัดชลบุรี และในกิจกรรมครั้งนี้ นายพิเศษนาคพันธ์ ผู้ตรวจราชการสำนักงานป.ปช.และนายวัฒนชัยส้มมี ผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการป.ปช.ภาค 2 ยังได้ร่วมลงพื้นที่เฝ้าระวังเชิงรุกกับเจ้าหน้าที่สำนักงานป.ปช.ประจำจังหวัดชลบุรี ซึ่งนำโดยนายกิติพงษ์ขิบแย้ม ผู้อำนวยการสำนักงานป.ปช.ประจำจังหวัดชลบุรี และเครือข่ายภาคประชาสังคม ชมรมสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริตจังหวัดชลบุรี โดยมีนายฉัตรชัยทิมกระจ่าง นายกเทศมนตรีเมืองศรีราชาพร้อมคณะเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองศรีราชา ได้ร่วมให้ข้อมูลเกี่ยวกับโครงการดังกล่าว เพื่อสนับสนุนการทำงานของปปช.และเครือข่ายภาคประชาชน ในการสร้างความโปร่งใสและป้องกันการทุจริตในพื้นที่
ซึ่งการที่จะทำให้โครงการป้องนำปราบสำเร็จผลได้นะฮะเครือข่ายสตรองอะไรต่างๆ ก็เป็นกลไกหนึ่งที่เป็นหูเป็นตา ซึ่งวันนี้ก็ต้องขอบคุณทาง ชมรมสตรองของจังหวัดชลบุรีด้วยนะครับ ที่ได้มา ร่วมในการสังเกตการณ์ด้วยนะครับ ซึ่งการที่จะทำให้โครงการป้องนำปราบเนี่ยมันเกิดผลอย่างที่ผมได้กล่าวไป มันจะต้องใช้กลยุทธ์ในเรื่องของการเขาเรียกว่าป้องเชิงรุก นะฮะ ป้องเชิงรุกนี่คือหมายความว่ามีเรื่องมีเคสทุจริตมีเบาะแสข้อมูลแจ้งมาไม่ว่าจะจาก ศูนย์ CDC ของปปชนะฮะศูนย์ป้องปรามการทุจริต หรือว่าเรื่องของเบาะแสเรื่องของสตรองนะฮะเรื่องของ ประชาชนในพื้นที่เรื่องของเพจนะฮะสุนัขเฝ้าบ้านหรือว่าเครือข่ายเบาะแสต่างๆเจ้าหน้าที่รัฐที่อยู่ใน 11 อำเภอทุกหน่วยงานที่ให้ข้อมูลเชิงลึก insight ในหน่วยงานตัวเองเนี่ยทางปปช.จังหวัดปปช.ภาคเราต้องรีบ take action ในการที่จะลงไปดูเรื่องราวก่อนนะฮะในลักษณะที่เรียกว่าไม่ได้มุ่งในการที่จะใช้บังคับกฎหมายที่จะไปจับผิดหรือจะไปเอาผิดเอาโทษไม่ใช่อย่างนั้นถ้าเรามาตรวจสอบแล้วมันสามารถแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไปได้มันก็จะได้เรียบร้อยไปแต่ถ้าเกิดว่าการตรวจสอบมันมีพยานหลักฐานนะฮะซึ่งอันนี้เราก็จะเป็นความลับเราจะไม่ได้มาบอกมาพูดกับท่านหรอกว่า เราดูแล้วน่าจะมีปัญหาเราคงไม่พูดอย่างนั้นแต่เราก็จะเก็บข้อมูลไปวิเคราะห์ในทีมของปปช.จังหวัดปปช.ภาค กับฝ่ายปราบปรามนะก็อาจจะมีการตั้งเรื่องขึ้นมาดำเนินคดีดำเนินการตามกฎหมายไปได้
สำนักงานปปช.ประจำจังหวัดชลบุรี มุ่งมั่นดำเนินการเชิงรุก เพื่อป้องกันการทุจริต และสร้างความร่วมมือกันกับทุกภาคส่วนในการเฝ้าระวังและส่งเสริมธรรมาภิบาลในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง และขอเชิญชวนประชาชนเป็นส่วนหนึ่งในการป้องกันและต่อต้านการทุจริต โดยสามารถแจ้งเบาะแสหรือร้องเรียนผ่านสายด่วนปปช. 1205 หรือที่สำนักงานปปช.ประจำจังหวัดชลบุรี โดยรวมถึงช่องทางออนไลน์ อาทิ Facebook และเว็บไซต์ของสำนักงาน เพื่อร่วมกันสร้างสังคมที่โปร่งใสและเป็นธรรมต่อไป